แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพุธที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนรัฐบาลสีเทา ประเทศไทยเวลานี้แปลกแต่จริง นั่งดูข่าว ฟังข่าว กลับมีความรู้สึกว่าพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงของประเทศนี้ มิหนำซ้ำยังคิดว่านั่งควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยอีกตำแหน่งหนึ่งส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัย เด็กในคาถาของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร นายใหญ่แห่งบ้านจันทร์สองล่า ศูนย์กลางอำนาจเถื่อน ซึ่งเวลานี้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแทนคุณหนูนายน้อยอุ๊งอิ๊ง คลับคล้ายว่าเป็นเจ้าของบ่อน เพราะในท่ามกลางศึกสงครามกัมพูชาลุกรานไทย ที่ยังระอุคุกรุ่นตลอดแนวชายแดนไทย แทนที่รัฐบาลหุ่นเชิดทักษิณชุดนี้จะวางน้ำหนักให้ความสำคัญ กลับมุ่งไปให้ความสำคัญกับการเมือง เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนของพรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับเรื่องการพนันที่เป็นนโยบายสีเทา อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับ ยามศึกสงคราม ที่บ้านเมืองของเราถูกกัมพูชาลุกราน และส่งผลให้ประชาชนคนไทย และทหารต้องบาดเจ็บล้มตาย รวมทั้งประชาชนยังต้องอพยพ หลบหนีภัยสงคราม เข้าไปอาศัยอยู่ตามศูนย์พักพิงนั้น แปลกแต่จริงประเทศไทยไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีแต่รัฐมนตรีช่วย คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ และคำถามที่น่าเศร้าก็คือ ทำไมถึงไม่มี ด้วยเหตุนี้ เลยทำให้มีความรู้สึกว่า พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ซึ่งมีตำแหน่งเพียงแค่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจ บริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา สบทก.อีกหน้าที่หนึ่งนั้นจึงเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของประเทศนี้ ส่วนภูมิธรรมเวชยชัยที่พูดไว้ตอนต้นว่าคลับคล้ายคลับคลาเป็นนายบ่อนนั้น จะเห็นได้ว่าในขณะที่ชายแดนไทยกัมพูชากำลังระอุคุกรุ่นด้วยไฟสงคราม นายกรัฐมนตรีผู้นี้ก็ฉวยโอกาสในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเซ็นคำสั่งกระทรวงมหาดไทยไฟเขียวให้การพนันโป๊กเกอร์กลายเป็นสิ่งถูกกฎหมาย โดยอ้างว่าเป็นกีฬาสากล ทั้งนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยได้ลงนามในคำสั่งกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา และให้มีผลตั้งแต่วันลงนาม โดยให้ยกเลิกคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ สี่เก้าศูนย์ทับสองห้าศูนย์หนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้า ห้าศูนย์หนึ่ง ที่กำหนดให้โป๊กเกอร์หรือไพ่เผเป็นการเล่นการพนันตามพระราชบัญญัติการพนัน สองสี่เจ็ดแปด นายภูมิธรรมเวชยชัยได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์หนึ่ง ถึงเวลานี้ก็ หกสิบเจ็ด ปีแล้ว คงต้องทบทวน ประเด็นคือขณะนี้มีการประกาศว่าโป๊กเกอร์ไม่ใช่การพนัน แต่เป็นกีฬาในระดับสากลด้วย ซึ่งทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เสนอเรื่องนี้เข้ามา เป็นการยกเพื่อให้มีโอกาสเข้าไปแข่งขันกีฬาระดับสากลเท่านั้น ไม่มีเรื่องอื่นใด ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม อันที่จริงแล้วการเล่นโป๊กเกอร์หรือไพ่เพนั้น อย่าว่าแต่สิงพนันเลย ใครก็รู้ว่ามันคือการพนัน ไม่ต่างจากไพ่เก้าเก ไม่ต่างจากป๊อกเด้ง หรือแม้แต่ไฮโล ซึ่งมีได้มีเสียจากการเล่นการพนัน เรียกกันว่าเล่นกันชนิดมีบ้านก็ขายบ้าน ติดกันงอมแงมไม่แพ้ยาเสพติด ปัญหานี้สามารถยืนยันได้จากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิตตะวันชนะกุล อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่เคยศึกษาวิจัย และคัดค้านนโยบาย Entertainment Complex ของรัฐบาลชุดนี้มาแล้ว โดยให้ความเห็นเกี่ยวกับการพนันโป๊กเกอร์ว่า จากผลการศึกษาในต่างประเทศพบว่าผู้ที่เล่นโป๊กเกอร์ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเปราะบาง ได้แก่ผู้ติดการพนัน และผู้มีรายได้น้อยนอกจากนี้การเล่นโป๊กเกอร์ยังทำให้ประชาชนไม่มีเงินเก็บ รวมถึงเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ปัญหาอาชญากรรม เช่น การปล้นจี้ ฉกชิงวิ่งราว สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และอีกสองย่อหน้าต่อจากนี้ไป ที่เป็นเสียงสะท้อนอันเป็นผลวิจัยศึกษาในทางวิชาการจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิตตะวันชนะกุล นอกเหนือจากปัญหาอาชญากรรมปัญหาหนี้ครัวเรือน และการถดถอยทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญที่จะเกิดขึ้น การพนันโป๊กเกอร์ถูกกฎหมาย จะทำให้ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในประเทศ ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น เพราะเงินที่เล่นโป๊กเกอร์ของคนจนจะเข้ารัฐเป็นบางส่วน แต่เงินส่วนใหญ่ของนักพนันโป๊กเกอร์ที่ยากจนเหล่านี้จะไหลบ่าไปเป็นกำไรของเจ้าของธุรกิจโป๊กเกอร์ ซึ่งในกรณีประเทศกำลังพัฒนาที่มีการทุจริตคอร์รัปชันที่รุนแรง ธุรกิจโป๊กเกอร์มักมีนักการเมือง หรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตคอร์รัปชันอยู่เบื้องหลัง คุณภูมิธรรมอาศัยช่วงที่ประชาชนส่วนใหญ่กำลังเผชิญกับปัญหาจากการถูกโจมตีทางทหารจากกัมพูชา มีประชาชนผู้บริสุทธิ์และทหารแนวหน้าล้มตายจำนวนมาก ลงนามให้โป๊กเกอร์ถูกกฎหมายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้ ห้าหกแปด แม้จะอ้างว่าเป็นกรณีเพื่อเปิดทางให้มีการแข่งขันกีฬานานาชาติ แต่ประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมือง สองห้าหกสี่ ข้อ ห้า วงเล็บ ห้า กำหนดว่าข้าราชการการเมืองต้องเปิดเผยหรือให้ข้อมูลข่าวสารอันอยู่ในความรับผิดชอบของตนอย่างถูกต้องครบถ้วนและไม่บิดเบือนแก่ประชาชน ดังนั้นการไม่เปิดเผยข้อมูลอันควรที่ต้องบอกแก่ประชาชนของนายภูมิธรรมจึงเป็นการไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองดังกล่าวเมื่อได้ฟังข้อคิดเห็นจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิตตะวันชนะกุลโดยเฉพาะเรื่องประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองดังที่กล่าวมานั้นดาบต่อไปเห็นทีว่าภูมิธรรมเวชยชัยนายกรัฐมนตรีรักษาการหุ่นเชิดของทักษิณชินวัตรคงต้องถูกร้องให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งตามคุณหนูนายน้อยอุ๊งอิ๊งอีกเป็นแน่ฐานมีพฤติกรรมที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามแบบมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บ สี่ และวงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รุ่งเรืองปรีชากุล